โอ้มนเทนดิสปรายเรียบร้อยแสดงว่าจะเจอบอสยนยะ,ะ,ออน,ะนี้คืออาจจะเจอบอสนะครับผม เลเซอร์อะไรเนี่ย What the heck โอ้โหมาเป็นยันแม่เลยม,เมันส่งกำลังเสริมมาให้สู้มันราเวน โอ <6 21. S 2> ้โหพูดง่ายนะแม่ และใครมันยิงลเลเซอร์อะแบบนั้นนะ ยันแม่มันมารอบสองแล้วแต่ของซ่อมหมดแล้วตอนนี้โอ้โหมันยิงเลเซอร์มันปล่อยโดนมาเพิ่มเดี๋ยวเดี่ยวเดี่ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โห

ไปไปหายันแม่มันเอ้าขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ช่วยด้วยโตเอา้เอาโตเกือมตายเกือมตาย เครื่องดีดอยู่นี่ก็เมื่อกี้เหมือนจะถึงแล้วนะเมื่อกี้เหมือนจะถึงแล้วนะครับไอ้ตรงอไอ้โดนเนี่ยจริงๆเราต้องใส่มิสไซล์นี้ต้องใส่มิสไซล์กระจายนะครับเพราะว่าดโดนมันมีหลายลำนะครับแต่ไอ้มิสไซล์เนี่ยมันกระจายไม่ได้ครับถ้าที่ผมลองกดค้างเมื่อกี้นะมันมันกระจายไม่ได้นะครับ เออได้เว้ยมันคับไปว่ามันถีบล็อกได้เว้ยสงสัยผมกดผิดมั้งงั้นเมื่อกี้มันเหมือนกับมันไม่ได้แต่จริงจริงมันได้เว้ยสวัสดีคุณกวางด้วยนะครับผมคุณกวางบอกว่าซื้อเกมนี้นี่ตอนนั้นน่ะเมื่อเดือนที่แล้วหรือไหนคุณกวางบอกว่าซื้อเกมนี้มาเล่นได้เล่นหรืยอยังครับผม หนีไม่ได้ผมจะหนีเพราะว่าเดี๋ยวยันแม่มันจะมาเนี่ใช่ไหมขอยคอ้ถ่วงเวลาก็พอเดี๋ยวยันแม่ม,มาเนี่ยตูมตามตูมตามอ้าวไอ้น,นี่ไม่ตายเว้ย Really? อะไรเนี่ยเราจะตายอยู่แล้วรอบเนี้ยเดี๋ยวเราขอไปดูก่อนว่าท่านดีเดี๋ยนี้มันจะพุ่งไปถึงไหนโอ้โหเลเซอร์อ๋อมันจะขึ้นมาบนนี้ได้เลเซอร์บัง

อ่ายันแม่ระเบิดยันแม่ระเบิดเอ้ายันแม่กำลังจะระเบิดเราต้องหนีมันบอกว่าเราต้องหนี ดูเหมือนว่าจะเคลียร์แล้วนะทำไมพวกนี้มันถึงส่งยานนี้มานะมาจะเป็นภารกิจพิเศษหรือว่าเดี๋ยวนั่นมัน,น,นอโอ้โห นี่คือคำเตือนชาวถึงถึงชาวดูวิคอนขอให้วางอาวุธแล้วก็นหนีไปเสียถ้าเกิดขัดขืนเท่ากับว่าเป็นการประกาศสงครามนะแล้วเราก็จะถูกทำลายฝ่าย P E P C A ของเราจะไม่ละเว้นใครทั้งสิ้น oh <my> พวก P C A มาแล้วอย่างนั้นอ,อะไรก็ไม่รู้ ได้เงินแค่แปดหมได้เงินแค่แปดหมืเพราะว่าโอ้สูญเสียค่ากระสุนไปแสนสามพาร์อฟเทนเดเนติ้งบาสุกได้บาสุก้ามาเฮ้เรเวนฉันเองรัสตีเพื่อนสาวเพื่อนสาวเพื่อนสาหาิาหาาหาจากกลุ่มเวสเปอร์ะ เราไม่ได้คุยกันเลยนะหลังจากที่ภารกิจปีนกำแพงเนี่ยเอางี้สรุปให้เลยก้วกันะว่า PCA มันได้ปล่อยยานมาแล้วก็มันมากดขี่ทั้งดาวอยู่ดอนี้แล้วก็มันได้เป็นที่พื้นที่หลายพื้นที่แล้ว ทางฝ่าย rlf มองว่ามันเป็นโอกาสสำคัญอะไรก็ไม่รู้ที่จะโจมตีมั้งในสงครามนี้มันน่าจะเป็นการรบมือหลายฝ่ายน่าจะกลายเป็นศัตรูใหญ่จนทำให้หลายๆฝ่ายมาร่วมมือกันหรือเปล่าจะมือกันย่างหรือเปล่าความหมายของมันคือแทนที่ตอนแรกก็ตีกันไปตีกันมากันเองอันนี้มันมีศัตรูคุ่มใหญ่มาปุ๊บก็จับมือกันอะไรเงี้ย ผมก็บก็ยังครับยังช็อตอยู่อ่ะแบบนี้ก็โดนสปอยเลยครับผมไหมมันนั่งดูเนี่ยหรือเปล่า i've picked up a good job i know you've established yourself as one of i was hoping you might learn more about the people <coughs> อ๋อบัสุก้าใหม่อยู่ทางมือขวานงครับผมโอ้โหเป็นบัสุก้าแบบตูมแล้วก็มีแตกแยกๆแ,แบบเล็กๆอีกแต่ทำไมม,มันใส่มือซ้ายไม่ได้เนี่ยอันนี้บัสุก้าธรรมดาแต่อันนี้มันเป็นบัสุก้าแบบ ปึงแล้วก็ระเบิดระเบิดแตกๆกันยังไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับเพราะว่าคือการที่เราจะมาโมมาเปลี่ยนอะไรอ่ะมันก็ต้องถึงขั้นที่แบบเอ้ยไม่ได้ละ เลยไม่ผ่านละหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรครับนี่ไงขิงเลยขิงเลย